โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับยีนจากช่อง Easy Fun ครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตMinecraft ไดโนเสาร์หน่อยนะครับ เนื่องจากไม่ได้เล่นนานนะฮะ ก็ไม่ได้เล่น กี่วันวะประมาณ 2-3 วันนะ วันนี้ไม่ได้มาเป็นฮีโร่บายนะครับ วันนี้ผมมาเป็นกิยูนะฮะกิยูแทน ก็เราก็เข้าสู่โหมดเดิมเลยนะ เดี๋ยว ปรับแป๊บหนึ่ง เข้าสู่โหมดเดิมเลย โอเคหลังจาก part ที่แล้วเราได้ไปสำรวจสู่วิจัยร้างนะครับผม ก็จะมาอัปเดตหน่อยนะครับ Minecraft ไดโนเสาร์ ก็คือผม ได้ไปแอบเล่นมานะครับ ผมลงเหมืองแล้วผมเจอ summon ซอมบี้ spawn ซอมบี้นะฮะ
นอนได้แล้วเราจะไปตีสี่
นี่นะครับ แล้วก็ อันนี้ธนูผมไปเจออยู่ spawn ซอมบี้นะฮะ ไม่ใช่สิ spawn แมงมุมพิษนะครับ2อันเลย ผมเจอ2อันเลยนะฮะ แล้วผมก็เอาธนูมาค้าเป็นทีนะ มันก็เลยยังเหลือกว่า ส่วน มีดอันนี้นะฮะไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่าผมลง mod เพิ่มเติมไงมันไม่เกี่ยวกับ mod ไดโนเสาร์ไง แต่คือมันดีอย่างหนึ่งไง คือ ตรงที่ว่ามันดีฮะ มัน damage แรงมาก damage ตั้ง85เนี่ย อันนี้เนี่ยแรงมาก มันก็จะมีแต่ละชื่อของมันนะฮะ ก็ part นี้นะครับผมเราก็จะมาสร้างกรงไดโนเสาร์นะ ซึ่งผมก็อัดได้ไม่มากนะฮะ ประมาณ 5-6 นาทีนะ นี่ฮะ ผมได้ทำการเอา ได้ทำการ ทำ DNA นะฮะผม ซึ่ง เป็น DNA ไดโนเสาร์นะครับ ที่ได้มาจากแร่ชนิดหนึ่ง อันนี้คือ DNA จิกโนโตซอรัสนะครับ มา เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องกันเลย ดูซิว่าไข่ของผมมันได้ที่ยังนะ นี่ไง ตอนแรกมันมีปุ่มนะ ที่ผมเห็นปุ่ม ประมาณแถวๆนี้แหละ อัดได้ประมาณ 5-4 นาที มันได้ยินเสียงทีเล็ก ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนผมไหมฮะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงทีเล็กนะ เอ๊ะมันอยู่แถวไหน เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงทีเล็กฮะ อยู่ไหน เนี่ยได้ยินเหรอ ทุกคนได้ยินไหม อยู่ไหนวะ ผมได้ยินเสียงทีเล็ก นอนก่อนดีกว่าฮะ เพราะว่าซอมบี้มันจะเกิด เพราะว่าตอนนั้นผมลืมปรับให้มันมีซอมบี้ไง แต่ตอนนี้ผมปรับให้มันมีซอมบี้แล้วผมก็นอน อัดได้ไม่เยอะฮะ ประมาณ 5-4 นาทีนะ ก็ประมาณนั้นแหละ ก็เรามาสำรวจแมปคร่าวๆนะครับผม ซึ่งผมก็ ไม่ได้เล่นอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ โอเค ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าผมอัดสั้นหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ในโทรศัพท์ผมมันจะเต็มแล้วไง ซึ่งผมลบออกไปเยอะแล้วนะมากเลยนะครับผม มันก็ยังจะเต็มอยู่นะครับ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับผม ไปก่อน